สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ รอบบ่ายนะฮะ วันนี้ก็มาดูนะครับ อ่า
เออระวัง
เอฟ ซี นะมากันเยอะแยะเลยเนาะ นี่นะครับ เอฟ ซี มากันเยอะแยะเลย แต่ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนี่ไม่มีอะไรขายเลยนะครับ เนาะ
โอ้ยแดงเอ้ยพูดมากหลายไม่มีอะไรขายนะ
โอ้ตาย อืม
ถามเขาดูเขาจะซื้อไหมล่ะ
ซื้อถ้ามีขาย เขามองไม่เห็นก็จะไปซื้ออะไรอ่ะ ฮะ
ก็มองโต๊ะนี่แหละ
มองแล้วมันก็มองอะไรไม่เห็น
นี่หน่อไม้ก็มีนี่แดง
โอ้ย อยู่จากสภาพหน่อไม้เนี่ยจะกลายเป็นมะขามอยู่แล้วเนี่ย เนาะ จะให้เขาซื้อไป
กระบอกก็มีนะแดงนะ
ฮะ
มะกระบอกก็มี
ล่ะยังไม่เห็นแล้วคำว่ากระบอกอยู่ตรงไหนเลย ยังไม่มีมากองเกิงให้เห็นเลย
ร้านหนูไง
ฮะ
ที่ร้านหนูมี
เอ้า เขาต้องมากองให้เห็นกระบงกระบอกมาใส่ถาดใส่อะไรไว้
มันตากแดดใครจะมากองตากแดด
หืม อืม ของถ้ามันเยอะๆอะมันดูน่าซื้อ นี่นะ เอฟ ซี ดู อืม เขาก็ได้แต่ถ่ายรูปกันเท่านั้นตอนนี้ ให้เขาถ่ายอย่างเดียวเนาะ อ่ะ ไม่ว่ากัน แม่มาต่อยเอาหอยไปทำอะไรอะ
แช่อยู่ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อเหรอ อืม
ไม่ได้ทางกินออก
ไม่ต่อล้างเขาหลับหลับ
อืม อันนี้เขาเริ่มทำการศาสตร์แล้วนะครับนี่ บ้านหลังนี้
เหมือนได้แดงนะ
ใครเขาจะมาอยู่เนี่ยทำการศาสตร์
ก็แดงนะมาอยู่
พี่ต้นเนี่ย
เนี่ยนะ ต้นฮักเหรอ อ้าว ไหนเขาบอกเขาจะกลับไปนู่นแล้วอ่ะ
โอเคไม่กลับแล้วมั้ง
เหรอ โอ้ จะย้ายมาอยู่นี่แล้วเนาะ อืม
เขาไม่กลับ
มีฐานปฏิบัติการเขาหลังใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกเนาะ
ใช่
อืม
แล้วเขาจะขาย
อ่ะ
หลายอย่าง
โอ้ จะขายเนาะ เอา เอา เอา
ขายเสื้อขายผ้า
เนาะ อ๋อ แต่คงไม่ใช่ขายข่าวเนาะ
ไม่รู้แล้ว
อืม เนาะ
ต่อไปก็มันก็เหมือนเดิมแหละคนเหมือนเดิม
เหมือนเดิม อ๋อ เหมือนเดิมเนาะ อืม
ทำไมไม่มีคนมาอยากซื้อข่าวกับหนูเนาะ
หืม อยากซื้ออะไรเนาะ
ซื้อข่าว
ซื้อ อ๋อ เห็นไหม มีอยู่ มีอยู่ไอ้กี่ถัง
มีหลายครั้งอยู่เต็มตู้เย็นอยู่
มีหลายถังอยู่ใช่ไหม อ๋อ นี่นะ เอฟ ซี มาดูกันเนาะ โอ้ เอฟซีมาเยอะแยะมากมายเนาะ
โอ้ลุงมนเอาเก้าอี้หนูไปแล้วเอาไปทิ้งเนาะอีตาคนนี้เนาะ
ตาใครอ่ะ
ของพระเจ้าบอกว่าลงจะรถ
เออ
อืม นี่นะ
เข้ามารถตู้นั่นเหรอรถนั่นเหรอ
อืม นู่นน่ะ
เออ
เห็นไหม
เห็น
รถเขาสองคันน่ะ
นั่นแหละ
อ่า ดูเหมือนเขาจะมาส่งของแต่ไม่ใช่เนาะ อ้าว
โอ้บรรยายซะ
ฮะ เออ ยายเป็นอะไรฮะ เออ
ยายบ้าจี้
โอ๊ย
<laughs>
แดงเอ้ยพูดอะไรก็ได้เนาะ
โอ้ อ้าว ผมดูมันเหมือนรถส่งของไหม
ใครออกมาก็คนทั้งหมดเลยวะ
ใช่ไหม เนี่ยมันเหมือนมากเลย ผมคิดว่าเขาจะมาส่งของ
เจ้าเลยยังงันใจได้
อืม นี่ นี่ไม่ใช่นะครับ เขาเป็น เอฟ ซี เนาะ เขาใส่คอกมาเลย
โอ้ยเขาส่งไอ้พีมันเขาส่งโควิดมา
อืม อืม ใส่คอกมาเลยเนาะ
ใส่กระโดดเนาะ
อืมนี่เนาะ
แดงเอ้ยโหละเจ้าเนาะ
อืม
ผู้ใดใส่เสื้อแดงวะนี่เนี่ย
อืม
เอาอีกแล้ว
ก็พวกเขาอะแหละ
อืมพวกรถขายของมาส่งของ
อา อา นี่อะ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็น อ่า ไปรษณีย์เนาะ ไม่ใช่
<laughs> เขามาส่งคนนะไปรษณีย์
ดูเหมือนมาก อา โอ้ ถ้าใส่คอกไปอย่างงี้นี่ เจอด่านเขาตรวจแน่นอนนะ ให้ อ ให้ร้องเพลงชาติเลยนะนี่เนาะ อืม
แย่อยู่หนูร้องไม่จบทำไงดีอ่ะ
เหรอนี่นะจะโดนนะ ถ้าเจอค้นบัตรประจำตัวอีกนะเขาต้องค้นบัตรประจำตัว
อ่า
เราก็ให้ดูบัตรประจำตัวว่าสัญชาติไทยหรือเปล่า
ยายโจ้ก็ร้องไปจบเลย
อา โอ้โฮ โจ้ร้องไม่จบนี่จะโดนอีกนะ ถ้าพูดไม่ชัดนี่ยิ่งโดนใหญ่เลยล่ะคราวนี้
ประเทศไทย
โอ้โฮ
ต่อไปจะได้หัดร้องแล้วเนาะ
อาต้องหัดร้องเพลงชาติอะ แล้วก็ให้ร้องเพลงลอยกระทงอีกต่างหาก
ตายแล้ว
อืม สองเพลงนี้แหละสำคัญ
โอ้ยสำคัญแต่ไม่มีใครร้องเนาะถ้าเขาอยากร้องก็แต่งเพลงอย่างอื่นร้องเนาะ
อืม อ ไม่ได้ เพราะว่า
ร้อง เพลงนี้สำคัญไม่มีใครร้อง
เพราะว่าเพลงเนี้ยมันแต่เล็กจนโตมันต้องได้ยินไง
อ่า
ใช่ไหม
เกิดมาก็มีเลย
ต้องมีสิเพลงชาติ อย่างเงี้ย ใช่ไหม เพลงลอยกระทงอย่างเงี้ยอา
สามกับเพลงวันเกิดใช่ไหม
นี่เลย
เดี๋ยวเจ้าก็ได้แต่เจ้าบ่มาจงคอยกับบ่ฝืนนอน
อ๋อ ไม่ฝืนนอนนะ อืม นี่ อืม
จ้าจะได้กินด้วยน้ำมันเลย
นี่นะครับ เขาเริ่มติดกันสาดแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ
คุณน้าบ่เมื่อบ่เนาะคุณไปเจ้าต้นหันดิไหลน้ำบ่ไหล
อา บ้านต้นฮักติดกันสาดแล้วนะครับ
ไปเบิ่ง
ต้นฮัก
อืมติดน้ำบ่เขาบอกติดคือจัง
อืม
ก๊อกนั่นบ่ออกอ๋อผู้เจ้าบ่ไปเบิ่งเบิ่ง
หนีจากพี่แดงก็พี่แดงพูดหลาย
อ้อ อ๋อ หนีแล้วเนาะ เออ แสดงว่านอนอิ่มแล้วอะเนาะ อา
นอนหมดสภาพอิ่ม
อืม นอนอิ่มไปแล้ว
แดงนอนต่อเลย
เหรอ โอ้ นอนได้ยังไงเนาะ ไม่มีอะไรสักอย่างเลยเนาะ หลับไปได้ยังไง แสดงว่าหนักสาหัสสากรรจ์อยู่ อืม
แม่มาต่อยก็ได้เสื้อ
อืม
โอ้ยต่อไปต้องเอาหมอนมาด้วยเนาะ
ถอดอย่างนั้นเลยเนาะ
อ่า
อืม
เดี๋ยวจะเอาหมอนมาด้วยกันนอนอย่างเดียวตำมะละกอโอ้โจมาก็จะซื้อ
เดี๋ยวจะให้ย่าหนิงเขามานอนแทน อืม
นี่
นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ไม่รู้นึก ถ้าดูเหมือนเผินๆนี่ว่าถือจอบถือเสียมเนาะไปไล่ไปนานั้น นี่ถือโทรศัพท์ไปมาเนาะ
อย่าง อย่างนี้ อย่างนี้เหรอ
อ่า
ยังไม่อนุญาตอย่างนี้
แต่ก่อนนี้ก็จะถือถือสอบถือเสียมถือมีดไปแบกไปใช่ไหม
ใช่แบก ก็ไป
อ่าใส่หมวกเนาะแต่นี้เปลี่ยนแล้วเนาะ
แล้วก็ใส่ ตอนนี้เปลี่ยน
เออเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแนวทางใหม่เขาจะถือมือถือไปมา นี่ เขาจะเปลี่ยนวิถี
โอ้
อ่าวิถีหมู่บ้านกกอกแล้วนะว่า เป็นใหม่อ่ะ
หาตังมาลงทุนก่อน
อืม
หาตังมาลงทุนอีกนะนี่
เหรอ
ได้
นู่นไงแถวกอหญ้าน่าจะไปเตะมีมั่งแล้วมั้ยที่เขาทำร่วงไว้เนี่ย
เหรอ
อืม
ลงทุนอะไรไม่ละ
ฮะ
ชิ้นเหรอ
ใช่จะไปหาตังมาลงทุนอีกแล้วนี่
วันนี้ลูกค้าเยอะน่ะ
ลงทุน โอ้ลูกค้าเยอะมากเนาะ
เอ อเยอะ
เขามองเห็นเขาอยากจะกินร้านเหลือเกินเนี่ยมีแต่ร้านเปล่าๆนะ
มีป้ายลูกชิ้นแต่ไม่มีลูกชิ้น
อืม สมสมชื่อจริงๆว่าตลาดของมีน้อยหน้าบ้านลุงพล ของไม่มีเลยล่ะไม่ใช่มีน้อยเนาะ ไม่มีให้เห็นเลยเนี่ย
แล้วเดี๋ยว
บ้านลุงพล
วันนี้วันอะไรวันวันวันอาทิตย์ใช่ไหม
ว วันอาทิตย์แล้วเนี่ยตลาดนัดมาแล้ว
เออพรุ่งนี้ก็วันจันทร์ก็
นะ ตลาดนัดมาแล้วเนี่ย
หาตังมาลงทุนอีกแล้ว
เต่างอยตลาดนัดของเยอะมาก นี่ ทำไมไม่จัดตลาดนัดมาลงตรงนี้ด้วย
เออไม่รู้
เออ ผมอยากจะให้จัดตลาดนัดมาลงนี้แล้วก็เอาหมอลำมาเล่นดึงแขก
อีกนานไหมตลาด
โนทำเรื่องขออนุญาต
นี่นะครับเอฟซีนะครับ
คุณพอดีมันลงเจริญเลยล่ะ
นี่นะ
ทำเรื่องขออนุญาตกับทางอำเภออยู่
ก็ คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนลด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
พูดจบแล้วเหรอพอแล้วเหรอ